อ่าลิ้นจีลำไย
เมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อนผมอยู่บนภูดอยในจังหวัดเชียงราย
เงาะนะครับ ลองกองนะครับ แล้วก็
ก็เคย
หอช้างขวางนะครับ
ทำข้าวโพดไร่นะครับ
ซึ่งที่เขาอยู่ปัจจุบันนี่ก็
หมายถึงว่าอยู่บนดอยบนภูนี่แหละ
มองไปแล้วนะครับบอกว่าข้างซ้ายข้างขวานะครับ
ครั้งนี้ที่ผมมาจังหวัดน่านแล้วก็ฟัง
จะเป็นยอช้างแหวทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือชุมชน
พี่น้องได้พูดเล่าให้ฟังรวมทั้งไปเห็นภาพจริงเนี่ย
เลยช่วยกันอนุรักษ์และก็ปลูกไว้นะครับไม่ใช่ว่าเนี่ยกากข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ
ความเหมือนกันกับ เมื่อเกือบสี่สิบ ปีก่อนที่ผมทำที่เชียงรายก็คือ
บางบางครั้งนี่
ไร่หมุนเวียนครับ
ส่วน ทางรัฐหรือก็ได้ก็มีนะครับมองมองว่า
ไม่ใช่ ไร่เลื่อนลอย
ชุมชนของภูเวียงนี่เนี่ยกากข้าวโพดแบบใจ
หมายความว่าทำ
มีหลายอย่างนะครับเนาะพืชผลนะครับทางด้านการเกษตรที่พี่น้องชาวบ้านไปทำกันได้นะครับ
ปีนี้ อีกสองสามปีหยุดตรงนี้ไปทำที่อื่น แล้วก็เวียนมา ห้าปีเจ็ดปีก็เวียนมา
สำหรับผมก็เอาเพียงย่อๆนี่ก่อนนะครับแล้วก็ขอเชิญท่าน
ไม่ใช่หมายถึงว่าไปเปิดใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่ไปเรื่อย
กำนันนะครับซึ่งเป็น ได้ปกครองนานท่านตำบลนะครับเป็นจะได้พบปะกับสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับขอเชิญครับ
เลื่อนลอยแต่ละปีไปอันนี้ผมคิดว่า นี่ยังเป็น วัฒนธรรมที่รักษาไว้ได้ดี แต่สิ่งที่แตกต่างกันมากเนี่ยผมเห็นเรื่องเรื่องของพันธุ์ข้าวโพด
ครับก็เรียนจะขอขอบคุณท่านผู้ประสงค์ครับนะครับ ครับเรียน
สมัยก่อนที่ผมอยู่ผมผมเคยปลูกด้วยเนี่ย
คณะนะครับ สื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ก็มีสองพันใหญ่ๆเท่านั้นนะครับก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวคนกินข้าวโพดข้าวเจ้าเนี่ยไว้ให้ม้ากินไว้ให้ไก่กิน
เกี่ยวกับที่ ระบบบ้านนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ
ไว้ให้หมูกิน
ที่ ผู้สื่อข่าวรู้ตะกี้นะครับว่า
แต่เขาเก็บพันธุ์มาได้เองและปลูกได้เองครับ
คนจังหวัดน่าน ถูกชาวนา
ไม่ใช่
ทำลายป่านะครับ
ต้องไปซื้อพันธุ์ใหม่
ตอนนี้ผมจะ
จากตลาดมาทุกปี
ยืนยันนะครับต่อ
เรื่องนี้เนี่ยพี่น้องที่เล่าให้ฟังที่น่านแล้วก็ไปดูเนี่ย
ผู้สื่อข่าวนะครับผมจำเป็นนะครับ พื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับผมผู้ภาพรวมเลยนะครับซึ่งตำบลบอนนะครับ
เขาบอกว่า ถ้าเขาเก็บพันธุ์ โดยไม่ไปซื้อมา
เป็นภูเขาเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
พอปลูก ขึ้นมามีต้น
ด้านสามเปอร์เซ็นต์นี่เป็นที่ทุ่งราบนะครับ
แต่ ฝักฟันหลอ มีเม็ดบ้างไม่มีเม็ดบ้าง
ลองคิดไปเถอะครับ
นี่คือความต่างนะครับของการจัดการพันธุ์
เกษตรกรชาวบ้านเนี่ย ถ้าเขาทำกินนะครับถ้าเขา
ให้ ไม่สามารถที่จะใช้พันธุ์ที่เราปลูกแต่ละปีเนี่ยปลูกต่อเนื่องได้
ปลูก ตามพืชผลเนี่ยปลูกต่างๆอย่างว่าส่วนใหญ่
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นความแตกต่างมากนะครับก็คือเรื่องของปุ๋ย
จะเป็นข้าวโพดนะครับ ช่วงมันแมลงนะครับเป็นครับแมลง
เรื่องของยา
ถ้าประหยัดน้อยนะครับเขาไม่ต้องโล่ม
เมื่อเกือบ สี่สิบปีก่อนเนี่ยที่ผมพูดให้ฟังว่าผมได้ร่วมทำด้วยเนี่ยไม่นะครับ
เพราะว่าที่ทำกินแบบนี้นะครับ จังหวัดน่านนี่เป็นเขานะครับผมอยากอยากอยากเรียนว่าเป็นเขานะครับ
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้ยา
แต่ผมก็เคยอู้หลายที่นะครับ
แต่ขณะนี้
หลายแห่ง
ไม่ใช้
นะครับ
ไม่ได้
ผมอยากให้
ไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่าก็จะไม่ได้
ทางภาคกลางนะครับ มาดูแลคนภาคเหนือห้องนะครับ
พืชผลจะไม่ได้ข้าวโพดตามที่ควรจะเป็น
ผมได้น้ำ
เพราะว่าลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
จากจังหวัดน่านไปเนี่ยผมอยากได้งบประมาณนะครับมาส่งเสริมอาชีพ
ไร่หนึ่งลงทุนไป เกือบ สามพัน
เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยนะครับให้อยู่ที่ที่เดิมเนี่ยนะครับ
สามพันกว่าบาท ขายได้สี่พัน
แต่ความจริงนี่พี่น้องบ้านเราเนี่ยอยากขยับเลยนะครับอยากทำลายป่า
เงินที่เหลือ เอาไว้กินไว้ใช้เนี่ยนิดเดียวนะฮะ
ครับซึ่งวันนี้
สี่เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น
ผมพูด
แล้วไม่ใช่หมายถึงว่าทำรอบสองรอบสามได้ง่ายๆเหมือนกับ
ใน แนวของตำบลบอนนะครับเขาอนุรักษ์มาเมืองแล้วนะครับ
ข้าวภาคกลาง
ทางภูเวียงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ
ที่ทำนาแบบนั้น
ต้นนี้ระบบน้ำประปานะครับ
ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้
ต้นมัน
พี่น้องลำบากนะครับ
เหมือนกับคนกรุงเทพนะครับต้องใช้น้ำ
ที่จะกลับไปสู่เกษตรผสมผสาน จะกลับไปสู่การปลูกข้าวโพดที่
ประปาของ ของคนกรุงเทพนะครับใช้น้ำอย่างเดียวนะครับเนาะแต่เขาอาศัยธรรมชาตินะครับใช้ประปาภูเขา
ไม่ต้องใช้ สารไม่ต้องใช้ยาได้อย่างไร
เขาต่อน้ำที่สูงลงมานะครับ
เพราะว่าต้องหาเงินมาส่งลูกเข้าโรงเรียน
น้ำดื่มน้ำกินน้ำการเกษตรนะครับเขา
เพราะว่า ต้องหาเงินมาซื้อของกินของใช้อีกหลายอย่าง
ไม่ได้บุกรุกป่านะครับถ้าบุกรุกจริงนะครับ คงจะมีน้ำใจนะครับ
อยากให้ติดตามครับเรื่องนี้
แต่ผมยังว่าก็ยังมี